สัญญาณอันตรายนะครับสำหรับคนเลี้ยงบอนสีคืออะไรนะครับ ผมบอกเลยนะ ไม่อยากพลาดนะ ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะ ผมบอกเลย ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม FC ทุกคนนะครับที่รักในบอนสีนะครับ เมื่อคืนนะครับเกิดฝนตกหนักนะครับผมแต่ว่าน้ำในกระบะรองมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะก็ตอนนี้ผมได้เทน้ำออกแล้วนะครับ เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ น้ำจากกระบะรองเนี่ยจากน้ำฝนเนี่ยมันชะล้างหน้าดินเราไปนะครับ จนทำให้รากบอนสีเราโผล่แบบเนี้ยผมเคยทิ้งไว้แล้วนะ แล้วบอนสีเราตายนะครับรากแห้งตายเลยนะผมพูดตรงๆนะ ต้องหาวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็ไม่ยากเดี๋ยวพาไปทำนะครับผมก็อย่าทิ้งแบบนี้นะ อย่าทิ้งไว้นะ ก่อนจะพาไปทำนะครับ มาแนะนำลูกสาวคนสวยนะครับ นี่มานางพิมพ์นะครับผมนี่มานางพิมพ์ต้นนี้นะครับเลี้ยงค่อนข้างจะโตยากนะครับ การโตการกัดสีเขาเนี่ยจะเป็น step step นะครับ ดูอย่าง ที่ผมได้มาแรกๆนะครับเขาไม่ได้มีสีชมพูแบบเต็มใบแบบนี้นะเขาจะเป็นแบบลักษณะอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะแบบโตเป็น step 1 step 2 step 3เนี่ยแตกหลอดมาเรื่อยๆนะครับ ใครอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของต้นนี้มาจากไหนนะครับ ผมบอกเลยมาจากช่องป้าสุอินดี้นะครับ ผมป้าสุอินดี้นะครับ ก็ได้ อนุโม <laughs> ไม่ใช่อนุโมเนาะ ผมก็ได้ไปซื้อต่อมานะครับนี่นะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะ ผมบำรุงทุกอย่างนะครับ สูตรบำรุงเนี่ยก็ทำไว้ให้หมดแล้ว ใครอยากได้สวยๆแบบนี้นะ ลองหาดูย้อนหลังได้นะครับ คลิปต่างๆนะครับ แล้วก็ผมจะมาลุ้นอีกทีว่าเขาจะมีพัฒนาการไปในทางไหนนะครับผมอยากได้สวยๆแบบนี้นะ ทำไม่ยากเลยป่ะเราไปจัดการสัญญาณอันตรายของบอนสีกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเคลียร์ออกจากกระบะนะครับ หลังจากที่ผมเคลียร์แล้วนะครับ ผมจะไม่นำมาแช่นะครับ จะทิ้งไว้ประมาณสัก 3 วันนะครับ ให้ดินเขา แห้งตัวสักนิดหน่อยนะครับ ค่อยนำมาแช่ใหม่อีกรอบนะครับ วิธีการแก้ปัญหาที่ โดนฝนเนี่ยชะล้างหน้าดินไปจนรากโผล่นะ ก็ทำไม่ยากเหมือนกันนะครับ ให้เราเตรียมของแบบนี้ที่ผมเตรียมมานะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ทำตามผมได้เลย ใครที่เจอปัญหานี้นะครับ เนี่ยใช้ดินเก่าๆก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าเราต้องนำมาผสมกับ เปลือกไข่ป่นนะครับ ผมเพื่อให้แร่ธาตุและแคลเซียมเข้าไปหน่อยนะครับสำหรับ กระถางบอนสีที่รากโผล่นะครับ หลังจากที่เกิด ฝนตกใส่นะครับ แล้วก็ชะล้างหน้าดินไปนะครับ เนี่ยเราก็ผสมกันเรียบร้อย แล้วก็เอามากลบแบบนี้นะครับ ให้ เต็มกระถางเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆกระถางนะครับทำไมถึงต้องรีบทำผมเคยทิ้งไว้แล้วนะครับ เคยทดลองยาไปแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนปลูก บอนสีพวกนี้อยู่นอกโรงเรือนด้วยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะโดนแดดจัดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือตายนะครับรากแห้งนะครับ ต่อให้มีน้ำเลี้ยงดีขนาดไหนนะครับ ถ้ารากโผล่แบบนี้โดนแดดเผาอ่ะ บอกเลยนะ แดดเมืองไทยก็ไม่ใช่ธรรมดานะอเวนเจอร์ยังตายนะครับผมพูดเลย มันทำให้บอนสีเรายุบ ทิ้งใบได้เลยนะครับ แล้วก็ตายทันทีนะครับ เพราะว่ามันรากมันจะแห้งแล้วก็ก่อไปเลยนะ ผมพูดตรงๆอันนี้เลยนะ ต้องรีบทำนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับผมหลังจากที่กลบดินเสร็จแล้วก็จัดทรงหน่อยจัดอะไรหน่อยด้วยไม้ค้ำแล้วก็เอาไปวางไว้ตำแหน่งเดิม แต่ว่าไม่ต้องเอาไปแช่น้ำนะครับ นี่เราเพราะว่าเมื่อคืนโดนฝนหนักมากนะครับทั้งทุกๆกระถางนะครับ ก็วันนี้ไม่มีสูตรมาบำรุงอะไรนะครับ แค่บอกเทคนิควิธีการดูแลรักษา แล้วก็ป้องกัน บอนสีนะครับที่ ใครโดนฝน ชะล้างแบบเมื่อคืนแบบผมเนี่ยให้ทำแบบผมได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนใบเหลืองๆอะไรพวกนี้ให้เราเด็ดทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวเขาจะแตกหลอดใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีพุ่มที่สวยงามให้เราเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในตู้เนี่ยผมก็ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมใครที่เลี้ยงในตู้นะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับนี่อย่างลูกชายชายชนเนี่ยดูใบใหม่หลอดใหม่นะครับเนี่ยเห็นไหม ป้ายสีมาแบบสะใจมากนะครับ พวกเบบอกเบบีกุสุมากับ บอนนิรนามยังไม่รู้นะครับ ต้องรอให้เขาโตนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังลุ้นม่านนางพิมพ์นะครับ ว่าจะมีหน่อไหมก็น่าจะมีหน่อให้ผมเร็วๆนี้นะ เพราะว่าเขาผมจับดูแล้วนะ ถ้าใบกัดสีขนาดนี้เขาน่าจะมีหัวใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่เน้นการผ่าหัวจะเน้นการแยกหน่อเอาดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างมีโอกาสรอดสูงนะครับ ก็นะครับเพื่อนๆ การบำรุงการดูแลรักษาต่างๆ นานาเนี่ยผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ก็ไปหาดูย้อนหลังได้นะครับผมทำไม่ยากอยากได้บอนสีสวยๆแบบนี้นะครับ ลองทำตามผมได้เลย ก็วันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็หมั่นดูแลตรวจสอบตรวจเช็คตรวจตราบอนสีของเพื่อนๆที่รักในบอนสีทุกคนนะ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย